สวัสดีครับชาวโต๊ะเมาทุกคนครับกลับมากับรายการที่จะชวนทุกคนเนี่ยมานั่งเมาท์มอยเรื่องใกล้ตัวแบบเพื่อนสู่เพื่อนครับผมบูมนะครับ
และไอซ์เองค่ะวันนี้นะคะเรากลับมาพร้อมหัวข้อที่เชื่อว่าทุกคนที่เคยเป็นเด็กมัธยมปลายหรือกำลังจะเป็นเนี่ยต้องเคยเจอแน่นอนค่ะเป็นช่วงที่คำว่าอนาคตมันดูใกล้ตัวมากใกล้จนหายใจรดต้นคอ
ใช่เลยครับหัวข้อวันนี้ก็คือเลือกคณะเพราะความชอบ VS เลือกคณะเพราะตามเพื่อนโอ้โหแค่พูดก็รู้สึกปวดหัวของน้องๆที่แบบกำลังจบมปลายเลยเนาะไอเนาะความกดดันที่เต็มจากทั้งบ้านทั้งโรงเรียนเพื่อนฝูงไหนจะคณะฮิตๆอีก
ไอซ์ขอพูดก่อนเลยนะว่าไอซ์เนี่ยในช่วงแรกอ่ะเหมือนจะไปทางที่เลือกสายคณะตามเพื่อนแต่ก็ได้สติมาได้เหมือนเกือบหลับแต่กลับมาได้คือจริงๆมันเป็นช่วงที่ตัดสินใจโคตรกดดันเลยนะบูมคือตอนนั้นอ่ะไอซ์รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันจะเป็นยังไงต่อวะเนี่ยเครียดมากไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีเลยยิ่งตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆแต่ละคนก็แบบฉันจะไปนู่นฉันจะไปนี่ฉันจะสอบเข้าอันดับหนึ่งของประเทศ
อ่า เออ
เราก็ยิ่งแบบเอายังไงดีเรานี่แหละที่ไม่มีอะไรในหัวเลย
เข้าใจเลย งั้นวันนี้เรามาคุยกันเลยดีกว่าว่าสำหรับบูมและไอซ์เนี่ยตอนนั้นน่ะเราเลือกเส้นทางไหนกันมายังไงหรือว่าเราอยากจะเจออะไรกันบ้างในลง moment ที่แบบต้องตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆในชีวิตใครเริ่มก่อนดี
ไอซ์ก่อนเลยคือตอนนั้นเนี่ยไอซ์อ่ะเป็นคนไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะชอบอะไรจริงจังเลยนะบูมคือเรียนได้หมดภาษาอังกฤษพอได้เลขพอถูไถ
อ่า
แต่วิทย์นี่ร้องไห้หนักมากไม่ได้เก่งอะไรเป็นพิเศษเลยแล้วเพื่อนสนิทไอซ์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลือกสายวิทย์คณิตแล้วก็เล็งคณะที่มันฮิตฮิตแบบวิศวะหมอเภสัชทันตะอะไรแบบเนี้ยที่ใครๆก็บอกว่าดี
โอ้โหของจริงเพื่อนพาไปตายปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเมาแรงคือตอนนั้นก็คิดจริงๆนะว่าไปตามเพื่อนอ่ะมันก็ดีตรงที่ไปเรียนด้วยกันมีคนช่วยติวมีคนช่วยกันหมดอาจารย์ไงแล้วไอก็เลยแบบอืมไปตามเพื่อนดีไหมวะรู้สึกอุ่นใจดีนะมีเพื่อนไปเรียนด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันตอนนั้นก็คิดว่าถ้าไปเรียนคณะที่มันแบบแบบนั้นอ่ะมันดูมั่นคงดีด้วยไงใครๆก็บอกว่าจบมาหางานง่ายรายได้ดีสังคมยอมรับอะไรแบบเนี้ย คือตอนนั้นภาพในหัวก็คือชุดนิสิตนักศึกษาเดินด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆเข้าใจปะ
ภาพสวยงามความเป็นจริงล่ะสวยงามแบบในฝันไหม
ตอนแรกก็เกือบนะคือเล็งๆคณะที่เพื่อนจะเข้าไว้เลยแต่พอไปศึกษาจริงๆจังๆอ่ะเริ่มจากอ่านหลักสูตรดูวิชาที่ต้องเรียนเฮ้ย
อ่า เออ
มันมีแต่ชีวะเคมีฟิสิกส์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 
โอ๊ยปวดหัว
หนักๆแบบนั้นอะไม่ไหวแน่รู้สึกว่าถ้าเข้าไปแล้วอะไม่น่ารอดคือแค่เห็นชื่อวิชาแคลคูลัสขั้นสูงกับเคมีอินทรีย์คือวิญญาณจะออกจากร่างแล้วอะบูม
ขนาดนั้นเลยอันเนี้ยเข้าใจเลยวิชาก็ยอมแล้วก็สยองเลย
สุดท้ายอ่ะก็เลยตัดสินใจเลือกสายที่ตัวเองพอจะไปได้คือมาทางแบบคอนเทนต์แบบสร้างสรรค์อะไรแบบนี้
เออเออเออ
แล้วก็ลองเลือกคณะที่คิดว่าน่าจะโอเคถึงแม้เพื่อนสนิทอ่ะจะไม่มาทางนี้ก็ตามตอนนั้นอ่ะแอบหวั่นๆนะ ว่าเราอ่ะจะโดดเดี่ยวไหมแต่คิดอีกทีก็ดีกว่าไปโดดเดี่ยวในห้องแลบที่ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะเข้าใจปะแล้วจุดพลิกเกมของไอ้ก็คือการตัดสินใจที่จะลองเข้าไปดูคณะที่ตัวเองสนใจจริงๆจังๆ
อ่ะ เข้าใจ
แม้จะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า จะมาสายเนี้ยเข้าใจปะจนตอนเนี้ยก็ได้มาเรียนที่ราชมงคลพระนครสื่อสารมวลชน
อ่า
คณะสื่อสารมวลชนสาขาครีเอทีฟเนี่ยแหละซึ่งก็ถือว่ารอดนะสำหรับไอซ์ happy อยู่อย่างน้อยก็ได้ทำอะไรที่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เจอเพื่อนๆที่ชอบอะไรคล้ายๆกันด้วย
เยี่ยมแสดงว่าไอเนี่ยรอดตายจากเพื่อนมาอย่างหวุดหวิดเลยแถมยังมาเจอทางที่ใช่โดยบังเอิญอีกนะเนี่ยโชคดีจริง
เกือบไปแล้วแล้วบูมล่ะของบูมก็น่าจะมีความฝันที่ชัดกว่าไอเยอะนะ
ของบูมเนี่ยตรงข้ามกับไอนิดนึงคือบูมมีสิ่งที่ชอบและเลือกความตามชอบส่วนตัวคือพวก content creator หรือสร้างสรรค์อะไรแบบเนี้ยตั้งแต่เด็กแล้วที่บ้านก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะพ่อแม่ก็แบบมีคำถามแบบ soft ๆว่าแน่ใจเหรอว่าอันเนี้ยจะเลี้ยงจะเลี้ยงดูแลตัวเองได้ในอนาคตลองดูสายอื่นที่มันมั่นคงกว่านี้หน่อยไหม
อืมเป็นคำถามประจำชาติจริงๆฟังแล้วก็แอบจี๊ดอยู่
อ่า ใช่แล้วใจลึกๆของบูมก็คือ แบบแอบแอบเสียงเล็กๆนะว่าเฮ้ยอาชีพ content creator เนี่ยมันจะมั่นคงจริงดิแล้วจะจบมาหางานได้ไหมวะคือเงินเดือนน่ะจะเยอะเท่าที่เพื่อนไปเรียนหมอวิศวะคือเราก็เห็นรุ่นพี่บางคนนะจบสายเนี้ยแล้วก็ต้องมานั่งทำงานฟรีแลนซ์และดิ้นรนกันหน่อยแบบ ก็แอบกังวลอยู่
นั่นแหละคือสิ่งที่คนเลือกสายตามความชอบต้องเจอเยอะเลยเนาะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้น
ใช่แล้วนั่นคือโซเชียลมีเดียก็เริ่มก็เริ่มที่บูมใช่ปะล่ะแบบเราก็เห็นเพื่อนหลายคนที่เลือกคณะวิทย์สายบริหารความดูความมั่นคงแบบในอนาคตอันอนาคตที่ชัดเจนแบบลองดู story กันหนักแค่ไหนอะไรแบบใช่ตอนนั้นอะโซเชียลมีเดียก็เริ่มแบบเริ่มเริ่มบูมใช่ปะแล้วเราก็เห็นเพื่อนหลายคนเนี่ยเลือกคณะสายวิทย์สายบริหารที่มันดูมั่นคงอะ แบบดูมีอนาคตที่ชัดเจน ก็คิดว่าจะลงเรียนว่าดีไหมว่ามันหนักแค่ไหนอ่านหนังสือดึกแค่ไหนก็ภูมิใจกับเส้นทางที่เลือกก็แอบคิดนะว่าแบบเราควรที่จะเลือกอะไรที่มัน mass mass มั่นคงในชีวิตดีไหมเพื่ออนาคตของพ่อแม่ที่ happy สังคมยอมรับไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องงานในอนาคตอีก
แล้วสุดท้ายบูมก็เลือกตามความชอบ
ใช่สุดท้ายก็เลือกตามความชอบครับเพราะว่า เราทำในสิ่งที่เราชอบอะถึงมันถึงแม้มันจะแบบไม่ได้มั่นคงเท่าสายอื่นแต่เราก็มีความสุขกับมันและจะทำให้มันดีไปกว่าสิ่งที่เราอะ ไม่ได้ชอบอย่างนั้นน่ะเราก็ไม่ได้เรียนในสายที่เราชอบจริงๆก็รู้สึก happy นะว่าบางทีมันต้องมานั่งทำโปรเจกต์อย่างโต้รุ่งแล้วก็มานั่งคิดงานจนหัวแตกบ้างหรือว่าต้องมานั่งเหนื่อยกับสิ่งที่เรา happy ไงคือสิ่งสิ่งที่มัน happy ไงเข้าใจปะ แต่ก็ยอมรับว่าบางทีแบบเละๆหน่อยแบบเพื่อนดูแบบไปสายอื่นเหมือนกับว่ามันเป็นกันเป็นไงกันบ้างอะไรแบบนี้มันก็ดูมีความมั่นคงดีนะก็เราก็แบบว่าเราก็สู้เหมือนกันเออ
แต่ก็ต้องสู้กับคนอื่นหน่อยอะไรอย่างงี้ปะ
ใช
นั่นแหละคือเรื่องจริง
่
แสดงว่าเราสองคนก็เคยอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องชั่งใจเหมือนกันนะไม่ใช่แค่เราหรอกบูมจากการสำรวจของหลายๆสถาบันเช่นเด็กดีเนี่ยส่วนใหญ่กว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเด็กไทยอ่ะเวลาเลือกคณะยังคงได้รับอิทธิพลจากพ่อแม่คำแนะนำแนะนำจากครูแนะแนวหรือความนิยมของคณะนั้นๆมากกว่าความสนใจส่วนตัวน่าตกใจปะ คือคนส่วนใหญ่อะยังเลือกตามกระแสมากกว่าตามใจตัวเอง
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแสดงว่าไอ้คำถามที่เลือกคณะตามกระแสเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราสองคนเนี่ย ต้องมา มาคุยกันแค่สองคนนะแต่มันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเด็กไทยหลายคนเลยแหละที่สำคัญคือพอเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยมันต้องเรียนไปอีกสี่ปีเลยนะ
ใช่บางคนอะเรียนไปแล้วไม่ชอบสุดท้ายก็ซิ่วซึ่งการซิ่วเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะแต่บางทีมันก็เสียเวลาเสียเงินเสียกำลังใจไปเยอะเหมือนกันมีสถิติบอกว่าอัตราการซิ่วของนักศึกษาไทยเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเลยนะโดยเฉพาะปีหนึ่งที่ยังไม่แน่ใจในเส้นทางตัวเองบางคนกว่าจะเจอสิ่งที่ใช่ก็หมดไปเป็นปีๆละแล้วบางทีอะพอซิ่วแล้วก็โดนคนรอบข้างมองไม่ดีอีกแบบว่าไม่สู้ไม่ตั้งใจเรียน
อ่า
ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะมันคือการหาตัวเองไม่ใช่หรอ
เอออันเนี้ยเห็นด้วย คือบางครั้งสังคมก็ตัดสินเราเร็วไปอ่ะการซิ่วมันไม่ได้แปลว่าไม่เก่งนะ แต่มันแปลว่าเราที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันเหมาะสมกับเรามากกว่า อย่างเพื่อนบูมคนหนึ่งอ่ะตอนแรกเนี่ยไปเรียนวิศวะตามที่บ้านอยากให้เรียน ก็คือไปเรียนแค่เทอมเดียวอ่ะกลับมาร้องไห้เลยตัดสินใจซิ่วมาเรียนนิเทศเหมือนบูม ตอนเนี้ยคือ happy มากมีผลงานดีอีกด้วย
นั่นแหละตัวอย่างที่ชัดเจนเลยงั้นลองมาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่าการเลือกคณะเพราะความชอบกับการเลือกตามเพื่อนหรือตามกระแสเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเรามาขยี้กันให้ลึกๆไปเลย
อ่า เอาข้อดีนะตามเพื่อนเรียนเพื่อตามกระแสเนี่ยก่อนละกันคือข้อดีหลักๆคือเลยแบบอุ่นใจมีเพื่อนไปไหนมาไหนด้วยกันไม่ต้องมารู้สึกโดดเดี่ยวเริ่มแบบเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีเพื่อนแก๊งเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันอบอุ่นกว่า
ใช่แล้วมันก็เป็น safe zone ในแง่ที่ว่าคณะหรือสายฮิตๆเนี่ยมักจะมีช่องทางอาชีพอื่นที่คนส่วนใหญ่ยอมรับหรือเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่แล้วไงบูมแบบจบมามีงานรอเลยเงินเดือนก็ดูดีมีความมั่นคงในอาชีพสูงพ่อแม่ก็
อ่า
happy บอกใครก็ดูดีลูกฉันเรียนหมอเรียนวิศวะอะไรอย่างนี้
แล้วอีกอย่างคือในโอกาสการทำหางานใหม่เนี่ยบางทีมันก็ดูง่ายกว่าจริงๆนะบริษัทใหญ่ๆก็จะจัดสรรหาเด็กจากคณะดังๆหรือสายสายงานที่ยอดนิยมก่อนเลยคือมันเหมือนแบบเป็นใบเบิกทางอ่ะแต่บูมก็เข้าไม่ต้องคิดว่าแบบ ไม่ต้องมาติดตัดสินใจทั้งหมดอะนะ
จริงเหรอบูมไอว่ามันตัดสินได้เยอะเลยนะคือถ้าเราเลือกคณะที่สังคมยอมรับแล้วเราก็ทำได้ดีอะจบมามีงานรองรับเงินเดือนดีมันก็คือความมั่นคงในชีวิตปะบางทีความสุขมันก็ตามมาหลังจากที่การมีชีวิตที่ดีด้วยงานการที่มั่นคงอะไม่ใช่ทุกคนที่จะ happy กับการทำในสิ่งที่รักแต่ไม่มีเงินกินข้าวอะ
อันนี้ก็จริงไม่เถียงเรื่องเงินสำคัญแต่ถ้าต้องทนเรียนในสิ่งที่ไม่ชอบสี่ปีเนี่ยนะเพื่อเงินมันจะคุ้มกับสุขภาพจิตไหมอ่ะบางคนน่ะเรียน เครียดจนแบบป่วยไปเลยโบมองว่าถ้าทำในสิ่งที่ชอบจริงๆอ่ะเราก็จะมีความพยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นจนถึงจุดที่มันต้องหาเงินเองได้ต่างหาก
ก็ใช่แต่กว่าจะถึงจุดนั้นน่ะมันก็ต้องใช้เวลานานปะคนเราก็อยากได้อะไรที่มันเร็วๆมั่นคงมั่นคงก่อนปะไม่ใช่ทุกคนที่จะมีทุนหรือมีเวลาที่จะลองผิดลองถูกได้นานขนาดนั้นนะบูม
อืม
บางทีอ่ะความจำเป็นทางเศรษฐกิจอ่ะมันก็บังคับให้เราต้องเลือกอะไรที่มันเห็นผลเร็วไง
อืมอันเนี้ยก็แล้วแต่คนมองเนาะแต่ก็จริงบางคนเนี่ยมีข้อกำกัดแต่บุมก็ยังเชื่อว่าถ้ามันรักจริงมันก็หาทางไปได้อ่ะงั้นกลับมาที่หัวข้อเสีย ตามเพื่อนหรือตามกระแสดีเลยดีกว่า
ข้อเสียก็คือถ้ามันไม่ใช่ตัวเราจริงๆเนี่ยทรมานมากมันเหมือนเราไปนั่งเรียนในสิ่งที่เราไม่ได้อินเลยอะตื่นเช้าไปเรียนก็ไม่อยากไปการบ้านก็ไม่อยากทำพอไม่มี passion มันก็จะท้อเร็วแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองอะไม่มีความสุขกับการเรียนตรงนั้นเลยบางคนอะถึงขั้นหมดไฟกับการเรียนไปเลยนะ
อืม
ทำให้ผลเรียนอะผลการเรียนอะตกหรือต้องซิ่วกลางคันอย่างที่บอกไป
แล้วไม่ใช่แค่เรื่องเรียนนะบางทีความสัมพันธ์กับเพื่อนน่ะก็อาจเป็นไปแบบ ไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ ก็คือตามเพื่อนเรียนคณะเดียวกันแต่พอเจอวิชาที่ยากๆเนี่ยแบบมันกดดันอย่างที่เราคิดบางทีก็ไม่ได้ช่วยได้ตลอดนะสุดท้ายก็อาจจะแยกย้ายกันไปอ่านหนังสือหรือหาทางรอดของตัวเองอยู่ดีบางคนก็อาจจะแบบไม่ได้เจอเพื่อนใหม่ที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ เข้ากับตัวเองมากที่แบบเข้ากับตัวเองมากเท่าที่ควรน่ะ คือเพื่อนบางกลุ่มเดิมก็อาจจะวุ่นๆกับการเรียนของตัวเอง
ใช่แล้วบางทีไอ้คำว่าตามกระแสเนี่ยมันก็มาพร้อมกับการแข่งขันที่สูงมากๆด้วยนะบูมคือใครๆอ่ะก็อยากจะเข้าคณะฮิตๆพอคนแย่งกันเยอะคะแนนก็พุ่งลิ่วบางทีเราไปตามกระแสแต่ศักยภาพเราไม่ถึงไงก็อาจจะยิ่งเครียดแล้วก็กดดันตัวเองหนักขึ้นไปอีกซึ่งมันค่อน toxic กับ mental health อ่ะ มันไม่คุ้มอ่ะกับการที่เอาสุขภาพจิตอ่ะไปแลกกับความไม่แน่ใจตัวเอง งั้นมาดูข้อดีของการเลือกคณะเพราะความชอบกันบ้าง อันเนี้ยไอ้อะว่าชัดเลยนะ คือมันมี passion สูงมาก เราอะจะมีความสุขกับการเรียน การทำงาน ไม่เบื่อง่าย แล้วก็มีพลังเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เพราะสิ่งที่เราเรียนอะมันคือสิ่งที่เราอินอยู่แล้วไง
ใช่แล้วบางทีมันก็อาจนำไปสู่โอกาสที่แบบไม่คาดฝันนะแต่ในสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยหรือเราชอบเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราอะทำได้ออกมาดีพอเท่าที่แบบไปเตะตาคนที่เขาได้แบบให้โอกาสเราได้เฉพาะทางเหมือนกับเราได้ทำพอดแคสต์เนี่ยแหละมันคือการสร้างบทบาทของตัวเองเลยอะบูมการ การที่บูมเป็นหนึ่งในบทบาทของบูมเนี่ยมันดีกว่าเป็นหนึ่งในร้อยในในตลาด mass mass อะ
อันนั้นก็พูดได้นะบูมแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นปะคือบทบาทที่ว่าเนี่ยบางทีอ่ะมันก็เล็กจนแทบไม่มีงานเลยก็ได้นะมันเสี่ยงกว่าเยอะเลยแล้วถ้าเลือกสายที่ชอบแต่ดันชอบหลายอย่างอะแล้วเลือกไม่ถูกอีกอะว่าจะเอาอะไรดียิ่งปวดหัวเลยนะ
ก็ต้องเสี่ยงดีไอถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่รู้ดิวะ ว่าคนที่จะชอบจริงๆอ่ะมันจะหาทางไปต่อของมันเองแล้วสิ่งสำคัญคือมันทำให้เราอ่ะแตกต่างมีจุดเด่นในสิ่งที่เราอ่ะอินไปจริงๆในยุคนี้ใครๆก็แข่งขันกันการที่มีอะไรที่โดดเด่นเนี่ยเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันมันได้ดีนะมันสำคัญมากเลย
ก็จริง แต่ข้อเสียก็คือบางทีอ่ะมันอาจจะไม่ชัวร์หรือไม่มั่นคงเท่าสายยอดนิยมไงบูมบางคนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชอบอะไรจริงๆพอไม่มี passion ที่ชัดเจนก็อาจจะเลือกตามความชอบของคนอื่นหรือว่าคิดไปเอง
แล้วบางสายอ่ะอาจต้องใช้เวลาสร้างตัวเองนานหน่อย หรืออาจจะถูกตั้งคำถามจากคนรอบข้างว่าจบแล้วอ่ะจะทำอะไรกินสิ่งที่แบบที่บ้านไม่ได้เข้าใจเลย จากจะใส่สายงานของเรามาก่อนนะก็อาจจะมีความกดดันสูงมากเลยนะแต่ต้องแบบยอมรับคำ คำถามจริงๆอ่ะแต่รวมญาติเนี่ยทำให้เราได้เรียนเรียนหมอเหมือนลูกป้าคนนั้นทำไมไม่แบบไปสอบข้าราชการแบบหลานป้าคนนี้อะไรแบบเนี้ย
นั่นแหละเป็นคำถามในตำนานที่เราสองคนอะในฐานะเด็กราชมงคลพระนครเนี่ยที่กำลังเรียนอยู่คณะสื่อสารมวลชนสาขาครีเอทีฟอะก็ต้องอาจจะเจอเหมือนกันคือจบไปอะจะไปเป็นนักสร้างสรรค์จะไปเป็น
อ่า
content creator เนี่ยบางคนภายนอกอะก็ยังไม่เข้าใจว่ามันอะเป็นยังไงงานมันเป็นยังไงรายได้มันมาจากไหนมันมั่นคงจริงเหรอ
เออมันเกิดการเปรียบเทียบเนาะใช่มันเหมือนแบบต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นว่าสายงานที่เรามีอยู่เนี่ยมันแล้วไงแต่ถ้ามันพิสูจน์ได้เมื่อไหร่คือเราภูมิใจเลยนะเว้ยมันคือแบบเราต้องการสร้างคุณค่าให้ตัวเองไงอะยังไง
งั้นสรุปแล้วนะบูมไอว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนอะสุดท้ายมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราแหละว่า happy กับมันไหมเราพร้อมที่จะรับมือกับข้อดีข้อเสียของทางเลือกนั้นได้หรือเปล่า
ใช่แต่ไอซ์พอจะมีทริคเล็กๆน้อยๆที่อยากจะแนะนำน้องๆที่กำลังตัดสินใจไหม
มีมีมีข้อแรกเลยก็คือ สำรวจตัวเองให้หนักลอง list สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราสนใจจริงๆออกมาให้หมดนะทุกคนไม่ต้องคิดว่าจะต้องเป็นอาชีพอะไรก่อนนะแค่สิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขอะแล้วลองเอาตัวเองอะไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้สิ่งนั้นจริงๆเช่นชอบวาดรูปก็ลองรับงานวาดรูปเล็กๆดูหรือว่าชอบการสื่อสารก็ลองทำคลิปสั้นๆลง TikTok ดู เปิดโลกให้กว้างอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองกับคณะหรือสายใดสายหนึ่งลองไป Open House เยอะๆไปคุยกับรุ่นพี่ในคณะต่างๆให้หลากหลายคณะเลยนะถามคำถามให้เยอะๆเลยนะว่าเรียนอ่ะเป็นยังไงบ้างมีวิชาไหนที่เรียนแล้วอยากจะร้องไห้บ้างจบมาทำงานอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วบูมอ่ะมีอะไรแนะนำไหม
บุมก็จะอยากแนะนำแบบ หาข้อมูลลึกๆดูไม่ใช่ดูแค่ชื่อคณะต้องมาดูหลักสูตรรายละเอียดต่างๆเลยว่าเทอมเนี้ยเรียนอะไรบ้างวิชายากแค่ไหนวิชาที่ไหนน่าสนใจลองหาคลิปรีวิวจากการเรียนคณะนั้นๆดูเยอะๆเดี๋ยวนี้ช่อง
อืม
YouTube มีการรีวิวมากอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ลองหาดูบางทีอ่ะมันแบบเราไม่ชอบเลยแต่อาจจะเจอว่า วิชาเนี้ยเราก็อินก็ได้นะ
อืมอืม
ที่ปรึกษาผู้ใหญ่เนี่ยก็เข้าใจในสิ่งสำคัญมาก มันสำคัญมากผู้ใหญ่ที่จะมาแนะนำเราเนี่ยไม่ใช่แค่พ่อแม่
อ่า
ลองหาครูแนะแนวรุ่นพี่ที่เรียนอยู่หรือแม้แบบผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจอ่ะแล้วเขามีประสบการณ์ในการช่วยแนะนำบางทีอ่ะเราได้คุยกับคนที่ผ่านมาก่อนอ่ะมันก็อาจจะช่วยทำให้เราเห็นภาพได้ชัดยิ่งขึ้น
อ่าใช่เก็ต อ่า
แต่ จะให้ใครมาตัดสินใจแทนเราอ่ะ
ไม่ได้
ใช่
อืม
และอย่ากลัวที่จะลองที่บางทีอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าเราชอบอะไรจนกว่าเราจะได้ลองทำมันจริงๆ
ลงมือทำอะไรแบบนี้
ถ้าจะได้โอกาสลองไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรเวิร์กช็อปค่ายต่างๆหรือเกี่ยวข้องกับคณะที่เราสนใจดูอะลงทุนกับประสบการณ์ดีกว่าลงทุนกับความเสียใจทีหลังอะไรอย่างนี้
เวิร์กช็อป อืมโอ้ โห
และโดยเฉพาะเรื่องการหาข้อมูลให้เยอะที่สุดเนี่ย ที่จะทำให้ได้ทั้งเรื่องหลักสูตรการเรียนการสอนบรรยากาศหรือแม้กระทั่ง คลิปรีวิวจากรุ่นพี่อ่ะบางที เราคิดว่าเราชอบพอเข้าไปเรียนจริงๆอ่านไม่ใช่ก็ได้นะบางทีอ่ะที่เราคิดไปแบบไม่ชอบพอได้ลองสักพักหรือว่าสัมผัสจริงๆอ่ะมันอาจจะค้นพบว่าเนี่ยแหละ
คือทางของเรา
แล้วอีกอย่างนะบูมอย่าลืมว่าชีวิตคนเราอ่ะมันไม่ได้มีทางเลือกเดียวเสมอไปนะสมมุติว่าวันเนี้ยเราเลือกไปแล้วแต่เรียนไปสักพักเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เลยอ่ะ
เฮ้ย จริง
การเปลี่ยนสายหรือการซิ่วอ่ะไม่ใช่ความล้มเหลวนะทุกคนมันคือการที่เราได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นต่างหากมันคือการที่เราได้ลองผิดลองถูกเพื่อหาเส้นทางที่ใช่ที่สุดให้ตัวเองไง
ใช่ครับการซิ่วเนี่ย มันไม่เท่ากับการที่เราล้มล้มเหลวนะแต่มันเป็นการที่เราอะกล้าที่จะสัมที่จะไปเส้นทางที่ใช่สำหรับตัวเองต่างหากสำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากจากมันแล้วเดินต่อเดินเดินหน้าต่อไป
อ่า
บูมว่าคนที่รู้ว่า ตัวเองชอบอะไรและไม่ชอบอะไรเนี่ยแหละคือคนที่ได้เปรียบนะเพราะเราอะ ไม่ได้ไม่ต้องมาตั้งเสียไม่ต้องมาเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่ใช่
ใช่ ดังนั้นอะไม่ว่าจะเลือกทางไหนอะสุดท้ายมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราแหละว่าเรา happy กับมันไหม แล้วเราก็พร้อมที่จะรับมือกับข้อดีข้อเสียของทางเลือกนั้นได้หรือเปล่า
ใช่ครับไม่มีอะไรถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับแต่แค่เลือกแล้วมัน happy สิ่งที่เราทำอ่ะมันก็รับผิดชอบกับมันได้แค่นั้นพอแล้ว อย่ามาแบบให้กระแสหรือความคาดหวังของคนอื่นบางทีอะมันบีบทำให้เราเลือกในสิ่งที่เราอ่ะไม่ต้องการจริงๆนะทุกคนเพราะคนที่เรียนเนี่ยก็คือเราคนที่ทำงานจริงๆก็คือเราไม่ใช่คนอื่นที่มาบอกให้เราทำ
จริง จริง วันเนี้ยรายการโต๊ะเมาท์ของเราสองคนอ่ะก็ได้เมาท์กันไปจัดเต็มพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังตัดสินใจหรือใครที่ผ่านมาแล้วก็คงได้ย้อนถึงคิดถึงวันวานเนาะ
ใช่ครับ ใครที่เห็นที่มีความเห็นเนี่ยมีประสบการณ์เจ๋งๆที่เกี่ยวกับการเลือกคณะหรือสายของตัวเองก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือบอก แบบเทคนิคให้กับคนที่แบบยังไม่รู้ได้
ใช่มาบอกเราด้วยทุกคน
ใช่เดี๋ยวเราพวกเราจะไปอ่านกันนะครับ
ใช่ สำหรับวันนี้นะคะไอซ์กับบุมต้องขอตัวไปเตรียมเมาส์เรื่องใหม่ใน อี พี หน้าแล้ว
ใช่แล้วแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องนี้มีความเห็น
ตอนหน้าค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย